Ate it.
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows.
โอเคนะสวัสดีกันด้วยนะครับคุณคุณกำลังรับชมแห้งหนึ่งเจ็ดนะครับวันนี้เรามาเล่น Minecraft หนุ่มใน mod ที่มีชื่อว่า Festival นะฮะโอเคผมก็อาจไปเล่นหลังไมค์นิดนึงนะฮะจนหาเงินได้หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะฮะโดยการขายของพวกนี้นะครับ <gasps> คนเหนื่อยมันเหนื่อยใช่ปะโอเควันนี้เราทำอะไรดี นี่เราจะอาจจะอัพเออจะซื้ออะไรดี เอาสองอ่างเลยแล้วกันหกพันกับสี่พันประมาณหมื่นหนึ่งพอดีนะฮะโอเคนอนกัน แต่ไม้จะพอเปล่าคนนั้นแหละ นอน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 อือฮึอือฮึวันนี้ผมจะสร้างเอ่ออะไรนะ มีฟาร์มวัวกับฟาร์มไก่นะฮะ ก็จะสร้างสองอย่างเลย โอเคไม้พอละ ตัดไปเยอะนะฮะหลังไม้ โคตรเยอะนะฮะ โอเค โอ้โตเยอะเยี่ยม นี่คือต้นมะเขือเทศนะครับผม ต้นมะเขือเทศนี่อยู่ตลอดนะฮะ อยู่ตลอดปีเอ้ยตลอดเดือนนะฮะ มันจะไม่หายไปไหนแน่นอน เน็ตได้ทำไมคอมมันแหลกจังวะ ประมาณหกแล้วกันนะฮะ มันจะได้ไม่ต้องแหลกมาก ไม่ดีมันชอบกระตุกเป็นช่วงๆอ่ะเป็นลิ้นหุ้ย โอเค ผมเบาเสียงเกมหน่อย เพราะมันดังเกิน โอเค แล้วก็ข้าวโพดก็ออกตลอดปีนะฮะผม ขายได้ราคาดีด้วย ก็แนะนำให้สองอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าใครจะปลูกสำหรับใน mod นี้นะฮะ ในเดือนนี้นะฮะ ในเดือนของซัมเมอร์นะครับผม แนะนำให้ปลูกสองอย่างนะฮะ ก็คือแอปแอปแทก็คือข้าวโพดกับ tomato นะฮะ มะเขือเทศอะไรเออ โอเค โอเค โอเคออบเติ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 บโอเค เราก็ได้คุณภาพที่โอเค เราจะเอาไปฝากคนอื่นด้วยนะฮะ ฝากคนนี้หนึ่งอ่ะ เข้าไป นี่ผมว่าหัวใจขึ้นแล้วนะครับผม คุยจนหัวใจขึ้น อ่านี่ อ่า thank you เดี๋ยวเราเก็บไปขายของกันก่อน แป้มแป้ม จะ จะเก้าโมงละ เอา อันนี้แรก นี้ให้ ให้ไอ้ผู้หญิงที่อยู่ในร้านนั้นสองคนนะ เราต้องผูกมิตรไมตรีไว้นะครับผม มันจะได้ให้ของเรานะครับ โอเค เปิดปิด ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ข้างล่างอยู่ไหม โอเค ผู้หญิงหนึ่งคนคือคนนี้ อ่า โอเค good friend นี่เสียง Enderman ด้วย <laughs> ข้างบนข้างบนหนึ่งคนครับ ถ้ามีเสียงรถเข้าขออภัยนะครับผม โอเค แทงวิลฟู เมชัวทอปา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  คุยมันไปเรื่อยกัน จะเก้าโมงยังอีกสามสิบวิ เราขออาหารนะ <laughs> โอเค ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะฮะ ผมจะไม่เล่น เอ้ย มินิเกมมันจะมีบ้างนะฮะ ถึงยอดวิวจะไม่ค่อยดีก็เถอะ อือฮึ โอ้โอ้คอนคอน มันลงเรืออยู่ด้วย ไม่ขายกัน เก้าโมงแล้ว ออกมาดิ วันนี้ โอ้ วันนี้ไม่เปิดอ่ะ โอ้ชิบหาย ขอโทษ โอเค แล้วก็นอนครับ มันเปิดวันซัน พรุ่งนี้ Saturday ต่อไปก็ Sunday นะครับ เนี่ย รอ <laughs> รอเวลาอย่างเดียวเลย ผมจะพยายามไม่ตัดคลิปนะครับผม ไม่ตัดหรอก อืม โอเค สวัสดี โตยาว เห็นไหมมันโตดีมากเลย มันแป๊บๆก็โตแล้ว ออกผลิต ออกผลิตออกผลได้ดีมากครับ พอเราก็เลยรวย รวยมาก จะสองหมื่นบาทแล้วว่ะ จะสองหมื่นบาทแล้ว โอ้โห รถเต็มบ้านเลย <laughs> ไม่น่าตอนเช้าเลยจริงๆ ผมอยากเล่นมาก mod นี้ มันก็เลยต้องรีบอัดนะครับผม อยากเล่นมากๆเลย ผมเล่นอยู่แป๊บเดียวเองมั้งไอ้หลังไมค์เนี่ย เดี๋ยวกลัวมันเยอะเกินไง โอ้ยรถ โอ้ย เกลียดเสียงรถมากเลยพูดตรง ดังมาก โอเค ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค เอาโตเมโต้ไป โอเค เอาไป เออ เอาไป เยี่ยม นี่ลุง เออไม่ชอบกินละ <laughs> ขอโทษครับ ขอโทษนะลุงนะ โอเค เอ่อ เอาอะไรดีอะ อาหารเราไม่มี เราไปหาอาหารก่อน เดี๋ยวกลับมาน่าจะพอดีแหละ อาหารตรงไหนดีวะ อาหารจ้าเขาอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนกันจ๊ะ อาหารน่ะ เออ อาหารช่วงนี้หายากแหละ มันไม่ค่อยมีอะไรให้กินละ อืม มันไม่ค่อยมีของอะไรให้กินเลย โอเค ฮัลโหล โอ้ย ไก่ ไก่ เยี่ยม หนึ่งตัวก็เอา <laughs> หนึ่งตัวก็เอา โอเค ใช้เชดเดอร์ไหม เชดเดอร์ เชดเดอร์ โอเค โอ้เสียงซอมบี้ก็มา เห็นซอมบี้ตรงไหนวะ โอ้ หมู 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 ฮัลโหล my pig man นี่ พิคิวเลอร์ นี่ ผมว่ามันแหลกอะเอ้ย มันหน่วงอะไม่เชิงว่าแหลก เอฟ เอส อยู่ที่สามสิบ อ๋อ มันหน่วงมาก เออ อีมันหมุนช้า เดี๋ยวผมเปลี่ยนกัน เปลี่ยนเป็นที่มัน นี่แหละ นี่จะได้อยู่แล้วฮะ โอเค อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ โอเค โอเค วัววัววัวเยอะแยะเลย อาหาร อาหารทั้งนั้น ฮัลโหล อ่า มันมีการหลบ จุกมาสเตอร์ จะจุกเราเหรอเพื่อน จะจุกเหรอ โอเค เฮ้ย ตัวนี้มันลอยน้ำแต่ตอนนู้นแหละ เห็นมันทรมานต้องรีบทำให้มันหายทรมาน โอเค อืม นี่แหละ แป้ม โห อาหารเต็มเลย นี่ เก้าโมงละ เก้าโมงละ อึ๊บ กลับ ขออภัยด้วยนะครับผม ก็นะ เป็นจุดเด่นของช่องผม เอ้ย แมวมาอีกแล้ว ยู มันเตะไม้ล้มอีก <laughs> เดี๋ยว ออกไปก่อนในแมวน้อย เอ้ย อย่าเข้ามาใน ซี พี ยู แขกรับเชิญที่ไม่รับเชิญ นอนไป นอน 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 นอนเถอะนะคนดี ดีมากลูก โอ้ย <laughs> รู้สึกรำคาญ นี่มันไส้ โอเค เราแป้ม แป้ม นี่มาอีกหนึ่งอัน โอเค เรียบร้อยครับ เราไปสร้างกันดีกว่า โอเคลุง ผมขอซื้อสองอย่างนะลุงนะ หนึ่งอัน สองอัน เรียบร้อยครับ เหลือเงินจะแปดพัน อันนี้น่าจะเป็นร้านไก่ สร้างเลยไหม สร้างตรงนี้ไหม นี่เปล่าวะ อืม ถอยหลังไปนิดนึงได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม โอเค ได้อยู่แหละ โอเค มาสร้างลุง นี่ก็เป็นร้านวัวนะครับ ข้างๆนี้เลย โอเค เราต้องทุบทอดเราก่อน โอเค โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ รู้สึกทำไมมันหน่วงๆวะ <laughs> มันหน่วงมากๆเลย โอเค ก็สวยอยู่นะ อืม ก็ได้อยู่ ได้อยู่ใช่ไหม ถอยหลังไปหน่อยดิ โอเค ประมาณตรงนี้แหละ ถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะ มันจะเป็นไงวะ มันก็ไม่รู้อ่ะ สร้างทีละสองอันได้ปะ ลองทดลองดูนะฮะ โอเค ต่ออาหารกัน <laughs> อาหารไม่มีแล้ว โอเค โอ้ไม้แทบหมดตัวจริงๆ โอเค อาหารเสร็จแล้วเหรอ เร็วจังวะ เอาไก่ไปด้วย อ่า กินครับ งำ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 โอ้ย ทำไมมันแหลกวะ โปรแกรมอัดมันดึงมากเลยเนี่ย กิน กินพื้นที่มากๆ โอ้ สร้างเร็วอยู่นะ ลุงเร็วรีบสร้างนะลุงนะ โอ้ย ไก่ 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 come on จะไปไหน อืม อืม นี่อีกอีกตัวหนึ่ง อ่ะ อ่ะ อ้าว ไม่โดนว่ะ นี่ ฮัลโหล โอเค อือหือ น้ำสวยมากอ่ะ ปึ๊บ แปม โอ้โห สวยมากน้ำ ชอบ นี่ไง นี่ไง ปึ๊บ นี่ โอเค ได้มาแปดตัว เยี่ยม อืม สวยมาก สวยๆไปเลย โอ้ พระอาทิตย์แสบตายิ่งนัก รีบสร้างสิลุง ลุงช่างช้าเนี่ย อืม ไม่ได้เรื่องซะเลย <laughs> อือฮึ เฮ้ย ตอนนี้ไม่ลด ชิบหายละ เกือบนอนแล้วไง <coughs> ลดหมดแล้วเนาะ โอเค เหลือแค่ต้นเดียว ใช่ไหม ใช่ไหม ฮัลโหล โอเค ร้านนี้ ร้านนี้มันเปิดปะ ร้านนี้ไม่เปิดนะฮะ โอเค ดีมาก เราจะได้ไม่ต้องมีอะไรต้องทำอีกแล้ว จะเสร็จแล้ว นี่เร็วมากเลยเนี่ย โอเค แปม แปม แปมแปม แปม แคบนอนเดี๋ยว อึ๊บ โอเค นอน อืม อะไรเอ่ย เสียง อ๋อ YouTube โอเค ลุงครับเสร็จยังเนี่ย นานจังเลย นี่ ปักสองข้างทาง โอเค เอาของปักไฟหลายๆที่หน่อย ตรงนี้ แล้วตรงนี้ด้วย เอาตอนนี้ถ้าคุณออกครับ ใจกล้ามากเลย โอ้ แนวสามัน โอ้ย เสียรถเยอะมาก เดี๋ยวผมไปขุดหินแล้วกัน เดี๋ยวรู้สึกว่าต่อไปมันต้องใช้หินนะฮะ และราคาต่อไปนะ โอเค โอ้จะหมด จะหมดฤดูแล้วว่ะ ต่อไปก็เข้าฤดูใหม่แล้วล่ะ เร็วจังวะ โอ้โห โอ้ย โตเยอะมากครับ และต้นนี้มันต้นมันโตยากจังวะ ต้นนี้ ต้นอะไรวะจำไม่ได้ โอเค กินครับ โอเค อืม โอเค ได้อยู่ ตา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  โอเค แป้ม หมดพอดี อย่า ปึ๊บปึ๊บ โอเค โห สวยมาก แสบตามาก วันนี้มันเดย์เปิดใช่ไหม เปิด เก้าโมง นี่ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ ลุงเหลืออีกที่นึงนะลุงนะ อ่า เอานี่ไป แป๊ม อย่า แล้วก็ให้คนข้างบนนั้นด้วย มันจะไม่รู้ว่าข้างบนจะให้เราหรือเปล่านะฮะ ไม่ให้เดือดทุย <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะให้เราหรือเปล่านะครับผม ตอนเช้ามันก็ลิ้นรนงี้แหละ โอเค I'm I'm not sure this one better อืม เอ้ย รู้สึกมันจะไม่ค่อยชอบ ไอ้ข้าวโพด โอเค เราไปขายกันดีกว่า จะได้ร่ำรวยเงินทอง อือหือ ลุง ลุงเทพอะลุงมีพลังจิตใช่ไหม ลุงเป็นเอ็กเมนใช่ไหมลุง โอ้โห อยู่ข้างล่างสร้างข้างบน โอ้ยคนนี้ไม่มีอีกแล้ว โอเค แล้วขอนไม้ โอ้ โอ้โห อืม ผมว่าไปขุดหินดีกว่า ผมอาจจะไม่ค่อยมีอะไรพูดนะครับ ก็ตอนเช้ารถมันเยอะนะครับ ก็เลยไม่อยากพูดมาก โอ้ย แบบพูดไปเสียงมันก็อาจจะไม่ค่อยได้ยิน อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้อาจจะผมจะจะเร่ง speed ตอนขุดหินนะครับ ไม่ตัดคลิปนะ <laughs> แต่สามารถจะเร่ง speed นะครับ เพราะว่ามันนาน เอ้ย ไม่ตัดดีกว่า ไม่ตัด ไม่ ไม่เร่ง ไม่อะไรทั้งนั้นนะ เอา เอาให้ไปแบบ ผมแบบเอา real time ไปเลย อือฮึ เห็ดก็ขายไม่ได้ด้วย ห้า mod นี้นะ โอเค เจอถ่านเต็มเบย ต้องขุดถ่านซะหน่อยละ หินนี้ไม่น่าใช่นะ <laughs> เดี๋ยว โอเค โอเคครับ อึส อึส อย่า คลิปนี้สัก ยี่สิบห้า นาทีนะครับ อือฮึ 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 โอเค โอเคครับ ยังไม่หมดอีกเนี่ย เยอะจังวะ หมดยัง หมดยัง หมดแล้ว เฮีย ขุดหินต่อ โอเค อือหือ เป็นลงเป็นหลุมเลย เยี่ยวแมว ไม่ได้เลย ทีอยากให้มาไหมก็ไม่มา ทีอยากขึ้นมาจังเลย โอเค ไปเที่ยวไหมลูก แมว มาแล้วไง แมวร้องครับ โอเค โอ้ยังไม่ถึงเซตหนึ่งเลยเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ถึงสองเซตอีกเนี่ย พูดผิดตลอดนะฮะ โอเค ผมชอบอ่านตอนเช้ามากเลย เพราะแม่ผมจะไม่อยู่นะฮะ แม่จะไปอีกบ้านนึงนะฮะ อีกหลังนึง มันก็เลยทำให้ผมอัดคลิปได้อย่างสบายใจนะครับ แต่รถก็เยอะอยู่ดี โอ้เดี๋ยว คุณมาขนาดนี้แล้วนะ เอ๊บ มาสิบสี่แล้ว โอเค มันจะพออยู่มั้ง มั้ง <laughs> มั้งอีกแล้ว มั้งแปลว่าพระใช่ไหม ไม่ใช่นะฮะ แม่งเล่นมุกตลอด เสร็จยังลุงเอ้ย ลุงเสร็จยังอะ ยังไม่เสร็จเดีย นานจังวะ อือหือ นานมากมาก โอ้โห หลังคายังไม่เสร็จเลย ลุง เร็ว ลุงหายไปแล้ว อ้าว ชิบหาย อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค ผมเผาหินแล้วกัน โอเค เอาหกอันพอ โอเค แล้วก็เผื่อ มีหินอีกไหม มีอีก โอ้ เยอะเลย ไปขุดทำไมวะ <laughs> เสียเวลา โอเค อือฮึ ลุงเสร็จยังครับลุง โอ้โห นานมากเลยลุง เสร็จยัง โอ้ ปักไฟข้างในบ้านนะลุงนะ เร็วๆ อ๋อ เดม ขออภัยนะครับ อืม ผมไม่ตั้งใจที่รถให้จะให้รถผ่านบ้านมาผลแน่นอน และทุย <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจที่ให้รถผ่านบ้านผมแน่นอนครับผม แต่มันก็ยังผ่าน เฮ้ย เฮ้ย ถ้าคอมอยู่บ้านอีกหลังนึงมันจะเงียบมากนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นแบบบ้านผมมีสองหลังเองมั้งค่ะ เป็นอีกหลังนึงนะ มันจะมันจะอยู่ลึกหน่อยนะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กได้จะเข้าไปอีกบ้านหนึ่งแล้วแหละ โอเค เสร็จยังลุง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เย่ เดินออกไป Stay away ยังไม่เสร็จอีก อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยมันแหลก อ๋อ มาแล้วแล้วคนมาแล้วครับ นี่ครับ คนขายไก่เรา คนขายไก่เรา Show me please อ่า yeah yeah เอ้ยไก่มาแล้ว yes ได้ไก่มาแล้ว เย่ผมพาไก่เข้าบ้านครับ ไม่ต้องอยู่นี่อย่างลูก ตรงนี้มันไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ อ่า อยู่นี่ลูก ดีมาก ดีมาก จะได้มีของกินตลอด กินเนื้อเจ้าให้ดูเลย งำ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 ลุงสร้าง อ๋อ มาสร้างสองหลังได้นะครับ อืม ดีเลย ไหนดูสิ มีอะไรอยู่ในกล่องมั่ง อ๋อ อะไรเนี่ย โอ้ ไหนดูสิ คุยกับมันไป ยังซื้ออะไร เอ้ยเอ้ย มันให้อะไรมาด้วยอ่ะ มันให้นิสบอก อ๋อ ที่ให้อาหารไก่เนี่ย อืม โอเค อ้าว ไม่ใช่เที่ยวไก่ โอ้ ออกเลยเหรอ เย้ คิดเด่น คิดเดอเอก เอาลืมไปว่าอยู่ในบ้าน เราขายได้มันถูกมากเลย small egg เนี่ย ต้องได้ big egg ไข่ใหญ่ วันนี้เปิดไว้ไหมมันเปิดไว้วะ ถึง โอเค มันเปิดครับ เยี่ยม เราขอจะซื้อของเพื่อน เปิดกี่โมงอะ มันเปิดกี่โมง ห้าโมง ห้าโมงเย็น <laughs> เอ๊ะ ตีห้าเหรอ ตีห้ากับสิบเอ็ดโมง เอ๊ะ ไม่ใช่ตีห้ามัน เอ เอ็ม มัน เอ เอ็ม พี เอ็ม อะ ไม่รู้อะ อืม โอเค โอ้ หลังใหญ่นะ อันนี้หลังใหญ่มาก มันเล็กจังวะ <laughs> ปกติมันน่าใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ ทุบได้ทุบได้ ของกินเรา <laughs> โอเค ผมนอนแล้วกัน เอ้ย ลองดูก่อน ห้าโมงละ สิบเจ็ดนาฬิกามันใช่เหรอวะ ไม่ใช่นะฮะ ก็คือเปิดตีห้าเลยเหรอวะ <laughs> โห เปิดเช้ามาก โอเคครับ นอน นอน ฉันนอนเลยเธออยู่ yes ข้าวโพดโตแล้ว โอ้ย แมว แมว มานี่ นอนตักนี่ดีกว่า โอเค แมวจอมกวนของผมเอง โอเค ที่ไม่อัดคลิปนี่มันไม่มายุ่งกับผมเลยนะ อัดคลิปพนักงานมันยุ่งยังเลย ลดเสียงหน่อย โอเค หรือว่าผมเปิดลำโพงผมมันดังวะ ไม่รู้อะ แต่ประมาณนี้ได้อยู่ โอ้ยแมวบ้าเอ้ย จะแมวบ้องตื้น นี่มันเล็ดอะไรโตช้ายังวะ จำไม่ได้ไม่ได้เลย ผมซื้อมาอย่างละสี่เลยเนี่ย อือฮึ อือฮึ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  โอเค โอเคโอเค อ่าเรียบร้อยเย้เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวโพดตก อืม ข้าวโพดออกน้อยจังวะวันนี้น้องแมวเหมียว โอเคยี่สิบสองนาทีแล้วอีกสามนาที โอเคโอเคเลย อือหือลุง เร็วสิลุง โอ้ ท้าย โอ้ย จะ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 สะอึกอย่างเดียวเลย เอ้ยยังไม่ให้อาหารไก่เลยว่ะไก่น้อยไก่น้อยนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไก่เจ็บหัว ไก่เจ็บหัวเอาหายอ๋ออยู่นี่ไก่ ไก่น้อยคุง ไม่เป็นไรหรอก ถ้ารู้ว่าเจ้าไม่เจ็บ โอเคครับรีบรีบไปซื้อของดีกว่า ไก่อีกตัวนึงได้ไหม ได้ถ้าคุยกับมันแบบแชท อืม เออ ไก่ซื้อดีไหม ผมจะซื้อให้ถาดให้อาหารไก่หนึ่งอัน แล้วก็นี่ name tag เหรอ name tag หนึ่งอัน ไก่หนึ่งตัว อ่า กลับบ้านกัน ไก่บินโอ้เจ็บ ไก่เจ็บหัว โอเคครับ ไก่เรามีสองตัวต้องให้สองอย่างเอ้ยให้สองอัน เรามาซื้ออย่างนะครับผมคือที่เอาไข่นะฮะ ที่เอาไข่ที่เอาไข่เอ้ย โอเค เอ้ยไม่ใช่ซื้อมาทำไมสองอันวะ โอเคนี่ครับ นี่คืออะไร นี่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะช่างเถอะ รถเยอะจังวะ โอเคไม่เป็นไรครับหนึ่งสองโอ้ไม่งั้นไปสามมาเลย ไม่เป็นไร น่ะ เอ้ยไก่ช่างให้ตัวไหนดี อ๋อต้องมีช่างก่อนโอ้ เดี๋ยวซีแมวน้อย โอเคโยนลงไป name tag เราต้องมีช่างตีเหล็กก่อน ฮัลโหล มันช้ายังเรา โอเค เปิดปะวะ วันนี้อ่าเปิดเปิดเปิดเยี่ยม อืมสวัสดีผมจะมาซื้อของหน่อยจะมาซื้ออาหารครับผม ยี่สิบแล้วกันนะ คนมันรวยนะทำอะไรก็ได้นะฮะ รวยแต่เขือ โอเคครับ เห็นไหมเราสร้างทีเดียวสองอันเลย โคตรโหดปะล่ะ อืมตรงนี้ครับแปมแปม แปมแปม อืม ทางเดิน เดินเข้าเดินออกนี่ก็จะเดินมาง่ายหน่อยนะฮะโอเค อ๋อเห็นไหมผมแบบวางแผนมันมาดีมาก นี่ทางเข้านี่เห็นไหม นี่คือ หมู่บ้านของเราเห็นไหม ใช่ไหมเหมียวเหมียวมันจะถีบทำไมล่ะเออ อุ้ย อืมยี่สิบห้านาทีแล้วอ่ะยังสร้างไม่เสร็จเลยผมรอมันสร้างเสร็จแล้วกัน อืมแล้วผมจะถ่ายรูป <laughs> จะถ่ายรูป มุมไหนดีอะ <laughs> มุมไหนดี โอ้มุมพระอาทิตย์ตกแล้วกันได้พระอาทิตย์ขึ้น อ๋อสวยป่ะล่ะ แต่เรายังไม่ถ่ายตอนนี้ครับ ไม่ทำถ่ายหลังคลิป ได้หลังไมค์ อืมรอครับรอคุณรอได้ผมก็รอได้นะฮะ มันก็คุณสคริปต์ก็ได้นะเออเดี๋ยวผมไปหาดอกไม้ปักหน้าบ้านกัน <laughs> ดอกไม้จ๋าดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้จ๋า อืมตอนนั้นเห็นหมู หมูเต็มเลย โหต้นไม้ตอนแรกมันเยอะมากเลยนะมันหายไปหมด <laughs> มันหายไปหมดไม่น่าถามนะฮะ มันอยู่ในกล่องเราหมดเลย <laughs> แล้วก็หายสิ้นสลายหมดแล้ว โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ต้องขึ้นตรงนี้ครับ โอ้ยเยอะจังวะโอ้ยไม้ เออโอเค โอ้จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเย่ motherfucker นี่ จะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้ว yes เนาะรู้สึกบ้านสวยนะ <laughs> หมู่บ้านที่สวยงามมากเลยครับไม่เคยชมตัวเองหรอก ที่เล่นไม่ขนาดนี้ อือหืออือหือไม่ต้องวางก็ได้จริงๆไอ้เนี่ย จะให้ปีนได้ไงล่ะ โอ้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 ดอกไม้ ดอกไม้ก็มา อือหือ เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้ว yeah อ้าว โอเคฮะเด็กอยู่แบบเยี่ยม เสร็จแล้วเสร็จยังเนี่ย ไม่ทำต่อละ มันไม่ทำต่อวะ อ๋ออ๋อมันไม่ได้วิ่งโอ้โหติด โอ้ โง่มาก เสร็จยังไง อือหือ โอ้โหขนาดใหญ่ซะด้วย เสร็จไหมเนี่ยลุงเอ้ย วันนี้จะเสร็จไหม ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว <laughs> ชิบหายละ เออเฮ้ยลุงเอ้ยยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วลุงเร็วโอเคเปิดแล้ว yes ยังไม่เสร็จ เร็วสิ เร็ว เร็วดิ เร็ว เร็ว โอ้โห เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหมลุง ลุง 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 วิ่งตามลุงมากตอนนี้ ลุงครับ เร็วครับ เปลืองเวลาคลิปผมครับ เมมจะเต็มแล้วครับ ลุงเสร็จยังอ่ะ โอ้โห มีต้องวางยาแมงมุมด้วยเหรอวะเนี่ย ปึ๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปมาทำไม เอ้ยมาแล้วมีคนมาครับ แชทก่อน ยิบมี อ่า ให้กูเนมนี้เลย yes ได้วัวมาแล้ว เข้าบ้านลุก เข้าบ้าน เราได้วัวมาแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปเราสร้างอะไรมาดูกัน คลิปต่อไปเราสร้างมินิ นี่เลย นี้แล้วก็อันนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเล่นหนังใหม่อีกทีนึงนะฮะ โอเค มานี่ เข้าบ้าน เข้าบ้านก่อน มานี่ เอาไก่ออก <laughs> เดี๋ยวฟัก เอาไก่ออก มานี่ เข้าบ้าน เออ เนี่ย เข้ามา เออ แล้วจะผูกอะไรดีวะ ชิบหายละ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะผมชอบไลค์กดแชร์ subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ see you again next episode นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย